เดินทางกลับคุณโยม แต่ฝนก็ตกหนักแทบจะมองไม่เห็นทางเลยนะเนี่ย พอมันเจอทาง ขากลับมันมุ่งหน้าไปหาฝนพอดี ไปทางด้านตะวันตกฝนมาจากตะวันตก เป็นห่วงทางอุบลศรีสะเกษบ้านเกิดเมืองนอนนะคงจะท่วมหนักเลยนะ ฝนยังไม่หยุดนะ นี่มาแรงพอสมควรเลยนะแต่จะนานหรือเปล่า ตอนนี้ก็วิ่งผ่าฝนอยู่นะ ตรงนี้ก็อยู่ระหว่างปราจีนบุรีกับประจันตคามนะเชื่อมต่อกัน มืดมาข้างหน้านน มันจะมาอีก ตอนนี้ก็กลับวัดป่าเมืองเก่าแล้วนะ ก็ขออนุโมทนาโยมเฉลียว โยมเหลียวที่ รับเอากองกฐินไปตั้งที่หน้าร้านในหมู่บ้านพฤกษา13ให้ กองหนึ่งคุณโยม แล้วก็วันนี้เห็นคณะคุณโยมอบต.คลองสาม จัดกิจกรรมฟังเทศน์ ที่วัดคลองแอนนะ น้อมเกล้าถวาย เป็นพระกุศล ในวันคล้ายวันครบ ราชสมภพของสมเด็จพระราชินี ก็มีการจัดงานถวายการเทศน์ น้อมถวายเป็นบุญเป็นกุศลในโอกาสดีมีมงคล อาตมาก็เดินทางกลับวัดป่าแล้วตอนนี้ พรุ่งนี้วันที่ 4ก็จะเป็นวันที่พระเณรเขาจะสอบทำสนามหลวงนักธรรมชั้นตรีเป็นวันแรก อันนี้น้ำท่วมเจิงเลยคุณโยมเนี่ย เต็มบริเวณเนี่ยดูสิสองข้างเนี่ย เนี่ยเต็มเลย สุดลูกหูลูกตานะ หนักต้นไม้เหลือไปลำมาลำมาลำมาลำเนี่ย ป่าพวกป่ายูคาของโยมท่วมทุกปี มันจะอยู่รอดได้ยังไงไม่ทราบได้เนี่ย พอตรงนี้เขาจะเก็บน้ำเอาไว้ มาให้มันไหลไปทางศรีมหาโพธิ์ลงไปแม่น้ำท่าจีน แม่น้ำปลาจีนเนี่ย มันก็เลยมากันอยู่ตรงนี้ ก็อาจจะนานเป็นเดือนๆสงสารแต่พวกญาติโยมที่ลงพืช เกษตรหรือพวกสวนพวกต้นในนั่นน่ะ ต้นยูคาต้นกฐินน่ะ เป็นจะท่วม เห็นยืนต้นตายหลายต้นมาปีที่แล้วมันเพิ่งจะฟื้นกำลังจะติดใหม่นะนี่มันก็มาอีกแล้ว เนี่ย หนักพอควรเลยนะนี่คุณโยมเห็นไหม เนี่ย แต่ก็ยังไม่หนักเท่าศรีสะเกษ อุบลราชธานีสุรินทร์บุรีรัมย์หรอกคุณโยม ทางโน้นจะหนักกว่า ก็ได้ดูบรรยากาศที่อำเภอประจันตคาม ปราจีนบุรี แต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวสอบธรรมสนามหลวงเสร็จแล้วก็เริ่มเทศกาลออกพรรษาทอดกฐินกันแล้ว ก็ฝากบุญกฐินด้วย สาธุ แค่นี้แหละ นี่ตรงนี้ไม่ตก คุณโยม ไม่ตก มันไปตกเอาตรงเมื่อตะกี้นี่ ลัดกันอยู่ตรงกลาง เป็นช่วงๆ ไป อันนี้ก็คือสี่แยกประจันตคามนะ ตรงนี้ไม่ตก เมื่อตะกี้ตกหนัก เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ไปถึงวัดก่อนคุณโยม